สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 บริหารงานภายใต้การนำของนายไพรวรรณจันทนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ดังนี้ นางชรินดาพิมพบุตร นางนันประพัฒน์บันติเจริญโชติ นางสาวรันศิรินธีรพัฒน์คุณางกูล มีโรงเรียนในสังกัด 174 โรงเรียนในพื้นที่ 7 อำเภอ มีโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 27 โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 พัฒนาและส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีการใช้ระบบการบริหารงาน 4 ด้าน โดยการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ดังนี้ นำระบบ AMSS มาสนับสนุนการดำเนินงาน อาทิ ข้อมูลพื้นฐานบุคลากร การรับส่งหนังสือราชการ การลา การไปราชการ นำระบบ e-salary มาใช้ในการตรวจสอบเงินเดือน และนำไปใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน นำระบบ Human Resource Management System มาใช้ครอบคลุมเรื่องข้อมูลหน่วยงาน ข้อมูลเชิงสถิติ ข้อมูลแสดงปริมาณงานรายโรงเรียน มีระบบการจัดสอบ ONET ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล นอกจากนี้ยังมีระบบข้อมูลสารสนเทศ เชื่อมโยงแบบเรียลไทม์ ใช้วางแผนการบริหารจัดการภายในสำนักงานเขตพื้นที่ และสถานศึกษาในสังกัด พร้อมทั้งเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรม การดำเนินงาน ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ด้วยสื่อที่มีรูปแบบทันสมัย ผลงานเชิงประจักษ์ในรอบปีงบประมาณ 2566 เป็นเขตพื้นที่การศึกษานำร่อง โครงการอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้าน หรืออสศม โดยปัจจุบันมีอสศม ถึง 5 สาขาวิชาชีพ ในการร่วมพัฒนาการศึกษา แก้ไขปัญหาครูไม่ครบชั้น ขาดครูวิชาเอก และปัญหา Learning Loss การดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา โดยสร้างโรงเรียนคุณภาพเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ โรงเรียนเครือข่ายโดยรอบ สามารถใช้ทรัพยากรร่วมกัน เป็นการยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างรอบด้าน
Members, family members do you have in your family? So number one, who can we talk about? Number one, family.
Father.
Oh, father. Number two.
Mother.
Oh, mother. Number three.
Brother.
Brother. Wow, your brother. Number four.
Me.
Oh, you.
การดำเนินงานโครงการพาน้องกลับมาเรียน สามารถพานักเรียนกลับเข้าสู่ระบบได้ทุกคน พร้อมถอดบทเรียนเป็น SKN B1 Model การดูแลช่วยเหลือนักเรียนยากจนด้อยโอกาส โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายเขตพื้นที่การศึกษาในจังหวัดสกลนคร และภาคประชาชน จัดการแข่งขันฟุตบอลจตุรเทพคัพ ระดมทุนช่วยเหลือนักเรียนเป็นการเบื้องต้น พร้อมลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน ติดตาม ช่วยเหลือ เยียวยา ร่วมกับสหวิชาชีพ บุคลากรในสังกัดได้รับรางวัลและการเชิดชูเกียรติ อาทิ นักเรียนมีผลการทดสอบ NT 100 คะแนน จำนวน 18 คน นักเรียนมีผลการทดสอบ ONET 100 คะแนน จำนวน 12 คน รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ 5 ปี 2566 คว้าอันดับที่ 6 ในการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด
ลูกข่อยอยู่ไสน้อ พ่อใหญ่เห็นลูกข่อยบ่พ่อใหญ่ บ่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 เห็นบ่เห็น
ภายใต้การดำเนินงานเพื่อสร้างความปลอดภัย โอกาส ประสิทธิภาพ และคุณภาพ ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ยังตระหนักถึงคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงาน โดยจัดอบรมพัฒนาจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีการให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ระเบียบงานการเงิน พัสดุและการบัญชี การตรวจสอบภายใน พร้อมทั้งแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมประกวดแคปชั่นจริยธรรมโดนใจ เพื่อให้บุคลากรทุกคนได้มีส่วนร่วมนำเสนอแนวคิดในการปฏิบัติงานด้วยความสุจริต โปร่งใส มีคุณธรรมนำใจ ภายใต้ระเบียบของทางราชการ เพื่อประโยชน์สูงสุดในการจัดการศึกษาของชาติไทย